สามตัวปลาหมึกมื้อนี้สิ ยำแชบๆว่าซั่นเด้ จับขึ้นเบิ่งคักๆสามตัวพร้อมกันกันเด้อ นี่ ซื้อมาใหม่ๆสดๆ แต่ว่าเอามาแช่ใส่น้ำก้อนไว้ ก็จะว่ามันสิรสชาติกลมกล่อมว่าซั่น ก็เลย เด้เอาน้ำแข็งใส่ มาปานนี้ให้มันเย็นๆแล้วมันสิกรอบซั่นเด้เขาเจ้าว่า เชื่อเพิ่นว่าซั่นต่อไป คนเฮ็ดเจ้าเฮ็ดก่อน แต่ว่าอันนี้ก็สิเฮ็ดก็ลองเบิ่งสูตร มั่วๆสูตรสำบายสำบายลองเบิ่งมื้อนี้มันสิเป็นแนวใด อันนี้มันเตรียมเครื่องหอม เครื่องหอมไว้ใส่ยำ มีหัวขิงไข่แหน่ หอมบัวใหญ่หอมบัวแดงน้อย แล้วก็ต้นหอมหรือว่าผักบัวเขียว อันนี้มัน มะนาวสองหน่วย หอมป้อมหรือผักชีลาวเขาเอิ้นนะ หอมป้อม
เพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา ด้วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงโลกมืดและความหมายจะฟูก้องร้องใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคน ที่เข้าใจ
มื้อนี้คุกมื้อนี้ได้บรรยากาศ คิดออกเปิดเพลงฟังพี่น้อง จั่งสิบ่เงียบเหงา อาหารจั่งสิแซ่บว่าซั้นเดะ <laughs> ผักออนยอนหรือผักบัวใหญ่นี่เป็นชนิดที่หวาน กรอบ แล้วก็แช่น้ำ แข็งไว้ โอ้ปลาหมึกแม่ไข่พี่น้องเอ้ย
ลูกศิษย์ลูกหามากมีทั้งรัฐมนตรีสสก็มากมาย ขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อบอกให้นายอรุณกูให้มึง นักมวยนักเลงนักเลงดาราดวงเด่นศรัทธาจนหน้าทึ่ง
ปลาหมึกแม่ไข่
กูให้มึงก็แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดี ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขตปกป้องจำไว้ให้ดี
พุ่นน่ะ ห่วงไข่มันน่ะมึงดูนี่พุ่นน่ะ
เข้ามาพวกรัฐมนตรีซอซอตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวรแขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน
พุ่นนี่ห่วงไข่ อันนี้เป็นตับ ค่อยปาดย่านมันถือไข่มัน มันว่า ไข่แตกก็บ่แซ่บ ซั่นเด้ โอ้ มีแต่ตัวแม่ไข่พี่น้องเอ้ย นะ ตัวนี้
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเก็บตกตกจำไว้ให้ดี
ตัวนี้นี่มันไข่แตกมาแต่มันเขาละตัวนี้นี่
ซ้อซ้อตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวรแขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน เออจำไว้ได้นายเขาเดือดร้อนเขาถึงเดินขบวน
ไข่แตกตัวนี้นะ เลื่อนเบิด ก็บ่เป็นหยัง
อนิจจังวัฏสังขาราลาภยศสักกา
โอ้ย จะมันมันโตใหญ่โตขาวพี่น้องเอ้ย
ย่อมมีผันผวน
มึงดูนี่พุ่นนะ แผ่ออกแล้วพุ่นนะ
การเมืองย่อมมีตีรวนอย่ารวมหัวตีตรวนแหกตาประชาชนหลวงพ่อเบื่อจะตายสร้างรุ่น
โตบักไง พุ่นนะโตยาวเลย
ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดม
ตา ทิ่ม ขามัน
นและความรักยังเคยมีมั่นคง จะร่างไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ก็เศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา จึงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว
ยาว
อยู่ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แต่สำเนียงจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงในความฝันยามฉันล้มตัวนอนพอตื่นมาผ่านพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังเผาร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันร้อนจะมัวนอนนิ่งเฉยอยู่ทำไม จึงมาเป็นวานิพกพเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกิ ญ แล้วนำเงินสะสม รักษาดวงตา
ไง อ่านเป็นสองหรือเป็นสามนี่แหละ เมนูต่อไปคือ ปนๆกันไปนี่คือสิเอือบขาไก่ปิ้งให้เด็กน้อย ยำมันเป็นของผู้ใหญ่บัดนี้สิเฮ็ดปิ้งให้เด็กน้อยให้ลูกให้หลานเขามักปิ้งแบบนี้ นี่ มักปิ้งแบบนี้เลยสิ เอือบไว้ปิ้งให้เขา
มาด้วยกันมาด้วยกัน
แต่ว่าแท่งแท่งมันหน่อยหนึ่งเพื่อ ความนัวมันสิเข้า
ไม่ได้แล้วเอ้ยน้องแก้วเสียงเพลงอีแซวฟังแล้วคิดถึงบ้าน
เอ
ผมมากับปลา คุณแผนที่แฟนพอเป็นห่วง ผมไม่ได้มาหลอกลวงที่เป็นพวงนั้นขุนแผนขุนพล
ขาใหญ่ก็ต้องได้ปาดให้ เข้าน้ำเข้าเนื้อมัน
ครอบครัวผู้ยากจน
เริ่มปรุงใส่ พริกไทย พริกไทยได้บ่แม่นพริกลาวเด้ ไทยแล้วก็ซีอิ๊ว เกลือน้อยหนึ่ง เกลือกับซีอิ๊ว แล้วก็ อันน่ะ ผงขนอแต่ว่าแม่นขนอหมูบ่แม่นขนองัวบ่แม่นขนอไก่เด้ เฮ้ยจักถือกินหยังน้อพี่น้องก็จามพิษจามแปด น้ำปลากาปูใส่หน่อยนึง บ่ใส่หลายดอก น้ำมันหอย ซอสหอยนางรม แต่ว่า ซื้ออันใหญ่มามาถอกใส่นี่ไว้ แน่สุดยอด หลังจากนั้นก็ ยังอีกอันหนึ่งคือผงกระเทียม กระเทียมผงพี่น้องนี่ กระเทียมผงนี่เฮ็ดให้หอมหน่อยนึง แต่ว่าเด็กน้อยเขา เขาเจ้ากันบ่พากันมักเขาก็บ่ใส่หลาย เพราะว่าของกินนี่มันของกิน เฮ็ดให้เด็กน้อยเด้อันนี้นะบ่แม่นว่า มีแต่ผู้เฒ่ากิน แน่เสียงเพลงก็ เอาแต่ยามสิอยากดังเป็นพี่น้องเอ้ย เตือนเสียงเพลง โอ้ยกมือรุ่นนี้บ่ได้เรื่องเอาตัวนี้เลยซะ
สุพรรณจังกันมาแล้ว อยู่ไม่ได้เลยน้องแก้วเสียงเพลงอีแซวฟังแล้วคิดถึงบ้าน
นั่นไหนสีสันพี่น้อง
เสร็จน้ำยำปลาหมึกว่าซั่น มีมันอย่างใดอะไรอยู่ในน้ำยำหั่น เดมันอย่างไก่แท้วะ
มีสีราชา มีใส่ น้ำปลามีเกลือ
น้ำศรีราชาน้ำปลาน้ำเกลือน้ำมะนาว
น้ำตาล
น้ำตาล สิเฮ็ดเป็น
น้ำยำ
น้ำยำของ ยำปลาหมึกว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
ยำปลาหมึกว่ะ
อันนี้แม่นอ่ะเครื่องหอมเพิ่นซอยไว้มี
นี่เด้ ปลาหมึก
มีหัวสิงไคใบขี้หูดหอมบัว ปลาหมึกลวกแล้วบัดนี้ยำหันลวกโอ้ปลาหมึก
ปลาหมึกเสียวไปลวกพี่น้ำพดละ
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆที่บ่นี่เพิ่น
ครับ
เพิ่นซอย ซอยเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอย
ซอยแช่น้ำแข็งออกมาไว้เรียบร้อย
แช่น้ำ แข็งไว้สั่น
เพื่อให้มันกรอบ
หอม อันนี้แมันหอมที่เพิ่นสิเอาใส่ยำซอยไว้หอมหอมใหญ่
หอมแช่ไว้เรียบร้อยแช่เย็นไว้แล้วมันพลอย
แช่เย็นไว้แช่เย็นไว้เพื่อออกจากเย็น เพื่อออกจากเย็นไว้แท้
พอมันแช่โดดแล้วสิเฮ็ดแล้ว
อันน่ะ หอมเพิ่นแช่เย็นๆไว้หาก็ขึ้นมาว่าซั่น
บัวแดงแน่
หอมบัวแดงหอมบัวเขียวแล้วก็หอมบัว
บัวใหญ่
ใหญ่ๆตอนนี้กำลังลวก
นี่เอาลวกก็ได้
ลวกปลาหมึก
ก็จะเอาซ้ำใดเท่านั้นแหละ
บ่เฮ็ดหยาบเด้
อืม
ลวกมันก็ต้องอ่าฮะลวกมันหวาน
พอดี
ลวกโดนเนี้ย
เอาออกเลย
อัน เอือบไก่ ปิ้งคือ แต่ว่าอันปิ้งได้อยู่ในเตากันนี้อยู่ กำลังปิ้ง ขาไก่ เอาโอ้เอาน้ำเอามือไปใส่กล้องคณะ
What are you cooking?
น้ำปลาหมึก เด้ บ่ฮู้จักบ่ปลาหมึกหึ
โอ้หอม
หอมแล้วบ่ หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วปิ้งไก่นะจ๊ะขาไก่ ซื้อห้านใดว่าคือขาใหญ่แท้
ไก่บอกไง อเมริกา เออหันแม็ก
ซื้อมันเค เอส วะ
อืมแค่นี้
โอ้ no good
โอ้แซ่บหันนั่น
ขาใหญ่โพด no ขาใหญ่มันใส่ ยา ให้มันใหญ่ปุ้ย บ่กินดอกมันขาใหญ่โพด มักซื้อขาน้อยๆมากิน
อ๋อ
คนไหนมันเย็นหน่อยนี่เพิ่นเพิ่นต้มแล้วมาบีบบักนาวใส่
น้ำเห็ดสุกมันบ่หอม
ต้มเห็ดเป็นน้ำส้ม แต่บ่มักกินน้ำส้มมัน เจ็บท้องก็เลยเฮ็ดเอาเอง ใส่บักนาว
เนี่ย ลืมถั่วดินเดี๋ยว
แปลว่ากินน้ำส้ม
ตำถั่วดินใส่จักหน่อยก่อน
น้ำส้มสายชูกับท้องมันบ่ถือกันปานใดก็เลยเฮ็ด ปรุงรสตัวเอง ปรุงเอาเอง แต่ผู้ใดเขาเจ้า บ่เป็นหยังกับน้ำส้มสายชูก็เอาน้ำส้มสายชูใส่สำบาย กินได้
แซ่บ
ตำในตัวดินใส่บาบัดนี้
บ่ตำมุนหลายดอก ตำไปใส่โอ้ยหน่อยนึงจังมี สีสัน จบทำเท่านี้ละ ตอนปลาหมึกต้องได้ค่อยๆเบิ่ง
ถอกใส่บาดนี้
ใจผสมแล้วเด้
น้ำยำน้ำยำแล้วเราก็ถอกใส่กันแล้วก็ เพิ่นเฮ็ดจังซี่เด้เพิ่นว่าเพิ่นยำว่าซั่น คนใส่ไปเลย
สุดยอด
ผักหอมแช่เย็นที่
กรอบนะ
เซาเซาเงินกรอบไปเนาะ
กรอบดีขนาด กินอาหารทะเลต้อง เอาผักหอมหลายๆมันจังบ่ แฟตจังบ่ตุ้ย ผักกระดิ่นย่านหน่อยอยู่
เป็นตามอ่างบางไง หน่อยบ่ซองใส่อีกบ่
เคาะทะเลาะเคาะทะเลาะ
ย่านตัวดินหน่อยไปจังได๋ใส่แล้วแหละ
เออ อุ้ยหอมพี่น้อง มาเด้อพุ่นนะยำปลาหมึก เครื่องนึงกับผักกับปลา พอดีแซ่บ เอาบวงก่อน ชิม
มีคนโทรมาอีก
อืมปล่อยไปก่อน อืม ไม่แซ่บใช่ปะ อืมกินบ่
แซ่บบ่คือบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ซีมได้ข่อย แซ่บบ่
อืม บ่สมบ่ได้เนาะ
อืม
สมอยู่อ่ะ
อืมขับต้นสม
บ่สมเนาะ
อืมสม อืมครับเลยผักกาดหาแล้วตัว
เห็นบ่นี่คุณ
โอ้ยโอ้ยปิ้งไก่กับหอมเพราะปิ้งไก่บาดนี้
โอ้ย แต่แนวหอมไม่มาพี่น้อง
มีแต่แนวหอมๆเลยเด้อเบิ่งเด้อเนี่ย อันนี้มันยำปลาหมึก เฮ็ดบักกะหลายได้นี่ คนบ่ได้มีหลวงมีหลายได้นี่
มีคนมาเลย
คนสามคนหนึ่งได้สิกินนี่
เอ๊ะปิ้งไก่กับผู้ดี
They're waiting on you.
Are you coming or not?
สามคนกิน ไปสองขาแต่ก่อนจ้ะ
อือฮึ
ขาใหญ่ได้พี่น้องขาไก่
ขาใหญ่โพดท่านก็เห็นก็บ่ซื้อมันใหญ่ปานนี้ มาขาน้อยๆ
ใหญ่แซ่บ
เอาตุ๊บกันเนี่ย
เอาแม่นี่
คนสามคน
เอาของเจ้า เอา
สามคน กินสามคนมีสามคนกินสามคน
สามคน สุดยอด อ่ายำปลาหมึกพี่น้องแซ่บหลาย
อยากเห็นแต่หน้าเพลงอันนี้ ยับ คือห้องอากับน้อย ทอดปลาหมึก ส่วนปลาหมึกเพิ่นเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้น เป็นอะไร
เอาเหรอ คีบมันบ่แซ่บมันบ่ได้น้ำมันนำ
อ่าฮะ แล้วเรามาตั้งเอาอย่างเนี้ย
สุดยอดเลย
แซ่บหลาย Should call your other sister. She might come.
หอมเลยนะ
ได้เช็คแล้วอยากไปเฮ็ดเวียกแบบบ้านนี้
ขาไก่
ขาไก่มันใหญ่หลายบ่กล้ากินค่ะ
เออ นุ่มนะ
ปิ้งพอดีนุ่มๆแซ่บๆนะ
นุ่มครับคุณนะเนื้อเนื้อมันฮอตเฮ้ยฮอต
เป่าได้จนต่อ
Sister,
แซ่บๆอืม
let's do seven days until you ผักไป
มื้อนี้กินข้าวม่วนเออบ่แม่นกินยำม่วนมื้อนี้
แซ่บ ยำมวน
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เพราะว่าฟังเพลงเหมือนนำเลย
โอ้ยำมวนทั้งฟังเพลงไปนำแก้มไปนำแบบเฮ็ดแก้มเนาะแก้มฟังเพลง
เปิดเพลงเต้นเนี่ยแต่ว่าคนนั่งกิน
อืม
จังนานอิ่มตัวเพลงเต้นน่ะ
หากินว่าบ่ได้
หากินว่าบ่ได้อือฮึมาเด้อพี่น้องเด้อมาสุคนเด้อยังหลายเอาแท้ยำเนี่ยนะเฮ็ดบักกะหลายเฮ็ดน้อยบ่เป็นเฮ็ดยามใดเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบักกะหลายแซ่บอีหลีพี่น้องมาทุกคนเด้อแซ่บละผ่านละคลิปนี้เอาเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ่า นะอีกคำหนึ่งก่อน
เอาละซ้ำให้เบิ่งแซ่บบ่
ปีนี้ฝนบ่ดีน่ากะแล้งน่ากะแลกแห้งแห้งคักแต่นอคักแต่นอคักแต่นอให้ซอยบ่น้องจ้าหน้าน้องต้องการนะ
สองโก้ผ่านละเจอกันใหม่คลิปหน้า แซ่บหลาย